ฉะนั้น
ห้ามคือให้เก็บกู้นะครับคือตามจริงอนุสัญญาออตตาวาห้ามมี
ค่ะ เออ
พี่ท่านก็เอ้าก็ไว้เรียนรู้ไง
<laughs> เออนะ
<laughs> นะฮะไปขุดวางเฮ้ยมันเป็น
ค่ะ
fake news นะฮะเอาไปดูคลิปอีกทีก็ได้นะอันนี้เผยแพร่มาตั้งแต่เมื่อคืนแต่เดี๋ยวเราไปใส่ซับให้ลองดูว่าที่กัมพูชาเขาคุยอะไรกันในทหารเนี่ยนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ เออ เออทำคอนเทนต์ตลอดค่ะ
ลองฟังดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะ
វាហើប មកនេះមក
វា ហើយ
ហើមមិន
យើងមានអីឆ្កឹះ
អានេះឲ្យហើមតិច
នេះនេះនេះ
តកាបបងមានតកាប គីឡូ
នេះ នេះនេះ
នេះកន្លះ
នេះកន្លះនេះដល់ពេលយើងដោះអាកន្លះនេះចេញហើយ
ទាញនេះ
យើងទាញហើយប៉ុន្តែអត់ច្បាច់ទេណា
ញ៉ា
ចាប់ ក្រោប
ហើយកាន់ឲ្យ ជាប់វាតបូតអីនេះ
បត់មិនបត់នេះ តែ ចេញ
ទាញអានេះឲ្យ ចេញ ទាញឲ្យចេញមក
ឲ្យលន់ប៉េះ
ឲ្យ
ចេញឆ្លិចមក
លឺខ្លឹកឯង
ហ្នឹង
អត់ទេអត់មានក្លឹកទេចេញអានេះបណ្ដោយនេះ យក
ញ៉ា
យកចេញ ហ្មង
នេះចេញ យកនេះចេញបណ្ដោយ
អូយកអាលឺនេះចេញ
ហ្នឹងហើយ ហើយ
ហ្នឹង ទាញ
នេះអា កន្លះនេះ អាកន្លះដែលវាធ្វើដូចយើងកន្លោះ41ហ្នឹង
លន់ ផែ
អឺ
ហូតអានេះចេញហើយយើងកាន់ឲ្យជាប់ពាក់របូតដៃហើយកាន់ទាញឲ្យរៀងថ្នមថ្នមមកទាញអានេះភ្លុចហើយ
យកដាក់
កាន់ទៅ ហើយ
ដាក់ឡើង
កាន់
យើងនេះកម្មដោហ្នឹងហើយកម្ម ដាក់ វាទៅ
ចូល អត់មាន មូលនេះទេ
មានទេ
មានមូល
មួយ
អត់មានមូលមានអីទេ
សេថាមូល
ណែឃើញបងបេកាគាត់ មូជី
អត់មានមូលទេ អត់ទេអានោះមានតទេ
មានតោ នៅ មានកន្លែង សេរី
នេះ តនេះមាន នឹងណា
អានេះវាអត់មាន ទេទេ
គាត់ ជួមកលេងមូឲ្យមើលទៅនេះចង់ដឹង
ខ្ញុំเขาមូល នឹងញាក់ ដៃព្រឹស
អានេះគេយើង ដោះនេះ ដោះតែអានេះហើយទុកចេះ
ខ្ញុំដាក់ ជាមួយ
មិនកុំឲ្យ របូតដៃទាញអានេះឲ្យចេញភ្លុចមក
ដកយកអានឹងចេញបណ្ដោយ
តិចលេងតែងចុចនេះទៅ
អេ
នេះគេរត់
អានឹងអត់ទេ
นะฮะท่านผู้ชมครับก็อันนี้เห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะแต่ว่าท่านผู้ชมจำภาพดีๆเดี๋ยวเรามาเล่นเกมจับผิดภาพกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นยังมีภาพนิ่งอันนี้เป็นการสอนก่อน
เออ
นี่นะถ้าคุณจะวางระเบิดนะต้องเตรียมไอ้ตรงนี้คือสลักเนี่ยนะต้องจับให้ถนัดมืออย่าไปจับข้างบนดึงสลักออกไปจับข้างบนเนี่ยมันตุ้มนะ
อืม อืม โอ้นี่อธิบาย
ไม่ต้องบิด
ภาษาสำเนียงชัดเจนค่ะเจ้าของภาษาที่แท้ทรู
ดึงอันนี้ออกมา ดึง
เออ
หลังจากนั้นก็มีภาพนิ่งนะฮะภาพนิ่งก็ออกมาด้วยนะครับก็เป็นบรรยากาศของการไปวางที่เพจ
ค่ะ
กองทัพบกทันกระแสนะครับก็มีภาพนิ่งตั้งแต่การไปขุดเสร็จแล้วก็เริ่มวางนะครับนี่นะทางเพจก็พยายามจะไปจับสัญญาณดูอาร์มสิ
ค่ะ อืม นี่เป็น เออ
ดูสายสิญจน์สิเนี่ยนี่ระเบิด PMN2 ซึ่งเราไม่มีประจำการอยู่
ลักษณะ เออ
ของคุณทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ
หา ได้ฟังไม่โต้กลับทุกดอกเหมือนกันสำหรับกัมพูชานี่นะฮะนี่ก็เป็นภาพสอนตอนวาง
ค่ะ อืม
มีชื่อด้วยนะมีอาร์มของเนี่ย
อ๋อของหน่วยเขา
ประเทศกัมพูชาอาร์มของประเทศกัมพูชาฝั่งนู้นก็เป็นของหน่วยแล้วก็มี
ค่ะ อืม
สร้อยข้อมือนะครับ
ลักษณะแต่งตัวแบบนี้โดยเฉพาะรองเท้าแตะ
นี่มันเป็น <laughs> signature
<laughs> ยูนิฟอร์มชัดเจนมากนะคะนี่คือส่วนหนึ่งของภาพที่ออกมาจากมือถือใช่ไหมคะพี่หนุ่ม
ครับ ครับแล้วมีอีกคลิปหนึ่งสั้นๆแต่คลิปนี้จะไม่ได้เห็นนะจะเห็นคนขุดดินแต่ว่าอยากให้ฟังเสียงนะว่าเขาว่ายังไง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ជំរងព្រាយយកកជើងចំណុច1ចំនួន210ដើម។
โอ้โฮ
แค่นี้นะฮะ สั้นๆ
ค่ะ
กำลังบอกว่าไอ้คนที่กำลังขุดอยู่เนี่ยคนที่ถ่ายนะบรรยายบอกว่าตอนนี้กำลังเตรียมพื้นที่นะเตรียมพื้นที่เสร็จปุ๊บต้องห่างกัน1ก้าวแล้วก็ขุดเราจะทำแบบนี้ไปเนี่ย210
อืม
จุด
โอ้โฮ
นี่มันเป็นทุ่นเลยนะฮะ
เตรียมการมาอย่างดี
โอ้โหหลังจากเตรียมเสร็จก็มีภาพนิ่งแล้วก็วางแต่กัมพูชาเขาบอกว่าโอ้ยจัดฉากประเทศไทย
ค่ะ
fake news คุณจะมาเล่นละครแบบนี้ได้อย่างไรนะฮะอย่าง
ค่ะ
Fresh News ของสื่อเขมรนะครับก็ออกมาโวย
ค่ะ
คลิปเมื่อกี้ที่เราให้ดูนะครับมันเป็นการจัดฉากเนี่ยไทยนี่แสดง
อืม
fake news นะมีการเตรียมวิดีโอนี้เพื่อกล่าวหาและก็ใส่ร้ายกองทัพกัมพูชาอันนี้ไม่ประสบความสำเร็จหรอกนี่คุณถ่ายทำมาเป็นฉากที่2แล้ว
ค่ะ เออ ใช่แล้วก็บอกว่านะเนี่ยคนไทยเชื้อสายเขมรสุรินทร์สามารถพูดภาษาเขมรได้อย่างชัดเจนเสื้อผ้าผ้าพันคออุปกรณ์อื่นๆของกองทัพกัมพูชาหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดอันนี้คือผู้เชี่ยวชาญในฝั่งนี้ที่ออกมา
อันนี้เขาว่า Fresh News บอกเลย
เออ
เนี่ย ไม่ใช่คนเขมร
คนสุรินทร์
คนสุรินทร์
<laughs> คนสุรินทร์ก็พูดเขมรได้
เนี่ยชุดก็ไปซื้อมาจากเนี่ยตลาดลง
อืม
ตลาดเนี่ยชายแดนเนี่ยก็มาใส่แล้วก็มาจัดฉากแล้วก็มาใส่ร้ายว่าเป็นกัมพูชาทหารกัมพูชาข้อเท็จจริงไม่มีเราจะไปวางระเบิดได้ไงเงื้อง่ายๆแบบนั้นมันก็ระเบิดตูมเอาสิโอ้ยแต่ว่าเชี่ยวชาญนะ
ค่ะ ค่ะ เออ ใช่ <chuckles> แล้วอีกอย่างหนึ่งนะวันเดือนปีเพราะว่าภาพนะภาพนิ่งเซตนี้ที่ออกมาคือเอามาจากโทรศัพท์มือถือที่ทางทหารไทยนี่เก็บได้ในซอกหินใช่ไหมคะมันเป็นภาพมันแน่นอนระบุวันเดือนปีช่วงเวลาที่ถ่ายด้วยอันนั้นคือหลักฐานด้วย
ครับ อ่า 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 เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะมีจริงขนาดไหนอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะขณะเดียวกันทางด้านของนายเฮงรัตนาผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดกัมพูชาหรือว่า CMAC นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ตัวพ่อออกมาเองเลยนะฮะไอตัวระเบิดที่มาจาก
เจ้าพ่อ Fake News
F16 ที่มาลงนะฮะที่ไปอยู่เนี่ยผ่านตุ่มมาได้นะ ระเบิดลงมาผ่านตุ่มไม่แตก
โอ่งอยู่แบบเรียบร้อยมาก แล้วหลุมอยู่ลักษณะฟิตพอดี
เสาบ้านนะ ชนเสาบ้านก็ไม่แตกไม่ระเบิดนะฮะแล้วก็สนิมเขรอะเหมือนกันนะนั่นคือใคร
ค่ะ ค่ะ
fake news กันแน่
เออ
เฮงรัตนานะครับได้มีการโพสต์ข้อความตอบโต้ปมเรื่องระเบิดของเนี่ยที่มีการเปิดเผยโดยประเทศไทย
ค่ะ
โดยเฮงเนี่ยบอกว่าประเทศไทยกำลังพยายามใช้ประเด็นทุ่นระเบิดเพื่อบิดเบือนความจริงเพื่อให้โลกเข้าใจว่าตัวเองนี่เป็นเหยื่อขณะที่เหยื่อที่แท้จริงคือกัมพูชา
อืม
เราตกเป็นเหยื่อของระเบิดหลากหลายรูปแบบทั้งระเบิดจาก F16 MK82 MK84 และก็ระเบิดลูกปลาย
อืม
เราต่างหากที่เป็นเหยื่อพยายามคุณอย่าพยายามเปลี่ยนช้างให้เป็นมดเปลี่ยนมดให้เป็นช้างโอ้โห
เออ
เบี่ยงประเด็นนะฮะทำไมไม่ตอบ
ค่ะ
PMN2 เป็นอย่างไร
เออ
นะเขาให้ไม่ให้มีคุณก็มีเขาให้เก็บกู้คุณวางเพิ่ม
ใช่
นะครับแล้วคุณมาบอกเลยเนี่ยต้องวาง19วางไปให้ได้เป็นสัก
อืม อื้อฮือ
200 Fresh News ได้มาบอกว่าเฮ้ยนี่คนสุรินทร์
ค่ะ
พูดภาษากัมพูชาได้เอาคนสุรินทร์มาแต่งตัวแล้วก็มาถ่ายคลิปแบบนี้มันละครลวงโลกหรือเปล่าโอ้ร้อนเลยนะแบบนี้นะ
หาว่าไทยทำ หาว่าไทย ใช่ค่ะ
ร้อนถึงคนสุรินทร์นะฮะ
ค่ะ
วันนี้เพจ อย่างพี่เสกสมแจ้งจิตนะฮะอันนี้เป็นบก.จาก
ค่ะ
NBT นะ
อืมใช่ค่ะ
บก.จาก NBT พี่เสกสมแล้วก็มีการโพสต์ภาพช่างภาพนะฮะช่างภาพชาวสุรินทร์นะฮะ
อืม
ช่างภาพนิ่งของชาวสุรินทร์แล้วก็โพสต์ข้อความแบบนี้พี่เสกสมบอกว่าซัดสื่อกัมพูชากล่าวหาคนสุรินทร์เป็นเขมรถามหาจรรยาบรรณมีหรือไม่
อืม
มีหรือเปล่าจรรยาบรรณชาวกัมพูชามีไหมฮะ
น่าจะยากหน่อยถ้าจะหา
นะฮะ ซึ่งหน่วยข่าวความมั่นคงกองทัพไทยเปิดภาพคลิปที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือก็ยืนยันนะมาโดยตลอดแต่กัมพูชาสวนกลับว่าไทยจัดฉาก
อืม
ระบุว่าคนสุรินทร์พูดภาษากัมพูชาได้พร้อมกล่าวหาว่าเป็นเขมรสุรินทร์นั้น
อา
เนี่ย9 โมงเมื่อเช้านี้เองนะฮะ
อืม
สุริยเทพจุติตินานพช่างภาพอิสระชาวอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เปิดเผยว่าตัวเองและเพื่อนได้ดูฟังคลิปเสียงและการแนะนำในการสอนวางระเบิดไปแล้วยืนยันว่าสำเนียงที่อยู่ในคลิปไม่ใช่สำเนียงคนอีสานใต้
อา
ทั้งบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษหรือแม้แต่อุบลราชธานี
ค่ะ
ไม่ใช่
อืม
สำเนียงมันเป็นคนกัมพูชาแน่นอนนี่ย้ำนะ
ก็ชัดเจนที่เราปล่อยให้ฟังเสียงชัดๆเลยนะคะผมกล้าพูดเพราะสาเหตุที่ผมแยกภาษาเขมรออกว่าแตกต่างเพราะผมเคยไปสอนถ่ายภาพที่เสียมเรียบและเคยมีคนเขมรจากพนมเปญมาเวิร์กช็อปเรียนถ่ายภาพกับผมที่สุรินทร์และสมัยผมเรียนที่โรงเรียนประสาทวิทยาคารผมก็มีเพื่อนสนิทเป็นคนเขมรมาเรียนในห้องเดียวกันค่ะส่วนข้อกล่าวหาที่สื่อกัมพูชาระบุบอกว่าสำเนียงในคลิปเนี่ยเป็นเขมรสุรินทร์เรื่องนี้ตัวเองในฐานะที่เป็นคนสุรินทร์ตั้งแต่กำเนิดรับไม่ได้กับสิ่งที่สื่อกัมพูชานำเสนอเนื่องจากเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงและไม่ต้องการให้นำคนสุรินทร์ไปเทียบกับคนเขมรเพราะคนสุรินทร์เป็นคนไทยค่ะ
แหกแล้วหนึ่งนะฮะนี่นะครับสำเนียงไม่ใช่
ค่ะ
ขณะเดียวกันเพจ Facebook นะของกองทัพบกทันกระแสนะครับโพสต์เมื่อสักครู่นี้เองนะท่านผู้ชมครับแหกรอบที่2แหกอะไรนะลองไปดูนะครับ มีการโพสต์นะครับหลักฐานใหม่เกี่ยวกับกรณีทหารเรือที่ไปพบนะครับโทรศัพท์มือถือและก็มีคลิปมีภาพนิ่งออกมานั่นนะฮะทหารกัมพูชาที่อยู่ในคลิปนะมีชื่อว่าร้อยตรีอุมเซ็ง
ค่ะ อ๋อ
นี่ระบุชื่อเลยนะฮะร้อยตรีอุมเซ็ง
ค่ะ
และมีภาพถ่ายชัดเจนว่าเจ้าตัวเคยร่วมลาดตระเวนกับทหารไทย
อืม
รวมทั้งชื่อที่ปักอยู่บนเสื้อเนี่ยนะฮะเขาชี้ให้ดู
ค่ะ
ซูมเข้าไป
เออ
นะมันอุ้มเซ็ง
ค่ะชุดพรางลายเดียวกันอันนี้คือภาพ
นะฮะ แบบเดียวกันชุดพรางลายเดียวกัน
ค่ะเป็นภาพ
สายรัดเดียวกัน
ในโทรศัพท์มือถือ
เป็นภาพโทรศัพท์มือถือ
ที่ล่าสุดที่กู้มาได้อืม
ที่ไปเจอกู้มา แล้วมาบอกว่าเอ้ยนั่นมันเขมรไอ้นั่นมันสุรินทร์เขมรนะฮะข้อเท็จจริงไม่ใช่
ค่ะ
นี่ทหารคุณยศร้อยตรีคุณยังผลักไสเขาเป็นคนอื่น
อืม
นะฮะเพียงเพราะทำให้ประเทศคุณเนี่ยดูแล้วเนี่ยมีหลักฐานที่ชัดเจนว่ามีการวางระเบิดจริงอันนี้จำนนเอา
ค่ะ
เชื่อว่าไม่จำนนนะฮะ
เออ
ถัดมาอันนี้ Top News นะฮะไม่ใช่ Facebook ทันกระแสนะครับเราก็ไปส่องนะฮะเดี๋ยวให้ทีมงานไปแคปภาพซูมมาจากในคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมครับกับภาพนิ่งนะฮะ
อ๋อค่ะ
ภาพวิดีโอก็คือกรอบด้านบน
ค่ะ
กรอบด้านบนผู้ชายที่ใส่เสื้อนะที่เป็นเหมือนกับผ้าลายสักลายยันเนี่ยนะฮะ
ลาย ยันต์ เออ
แล้วก็มีธงชาติไทยอยู่ตรงแขนซ้ายของเสื้อ
อา
นะครับแล้วก็มีสร้อยข้อมือ
อื
สร้อยข้อมือนั้นก็คือคนที่นะเป็นสร้อยข้อมือเดียวกับคนที่ไปวางอยู่ในภาพนิ่ง
ม อ๋อที่ไปขุดดินนะ อ๋อ
อาร์มของอุมเซงเนี่ยร้อยตรีอุมเซงเนี่ยก็อาร์มชัดเจน
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
และที่สำคัญท่านผู้ชมวงกลมสีเหลืองๆในคลิปที่แพลนไปเนี่ย
เออทะเบียนรถ
ข้างหลังนี่ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ทะเบียนเขมรนะฮะ
เออ อ๋อ
ทะเบียนเขมรไม่ใช่ทะเบียนสุรินทร์
ค่ะ
นะเข้าใจด้วยแบบนี้ประเทศไทยไม่มีทะเบียนนี้
ค่ะโอ้
ต้องมีก็คือเขมรอย่างเดียว
ค่ะโอ้
นี่เขาบอกว่าจัดฉาก สองครั้งแล้วนะครับนี่คือครั้งที่สองนะครั้งแรกเดี๋ยวไปให้ดูอีกเทียบกันอีกนะฮะทีมงานย้อนไปดูคลิปครั้งแรกก็ได้เป็นคลิปที่เขาเจอว่ามีทหารเนี่ยไปตะคุ่มตะคุ่มตอนแรกบอกว่าจะไปขุดเห็ดจะไปหาหน่อไม้หรือจะเอาปลากระป๋องไปวางอันนั้นคือ
ค่ะ ค่ะ เออ เออ เออ
Type 72A นะฮะระเบิดแสวงเครื่องเหมือนกัน
ค่ะ โอ้
ลองดูนะฮะคลิปนี้
เต้น
มหาสนา
ហ៊ានទៅចូលមកដឹងថាឃើញណា
អាហ្នឹងណា
បានទេ។
นี่นะฮะ มีการขุดมีการเอาระเบิดไปวางแล้วก็มีการเอากิ่งไม้เอา
ค่ะ ใบไม้ไปกลบ
ใบไม้เก่าใบไม้ใหม่วางก่อนใบไม้เก่าวางกลบข้างบนนะครับแล้วก็มีการบาก
ค่ะ
นะบากต้นไม้บากเถาวัลย์เพื่อให้คนของตัวเองได้รู้ว่านี่นะ
เป็นสัญลักษณ์ไว้
สัญลักษณ์นะว่าตรงนี้มีเดินมานะฮะ แล้ว เราก็ไปเทียบหน้าในช่วงช็อตที่เขาเดินผ่านกล้องช็อตสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้นะฮะทีมงานแคปภาพนิ่งแล้วก็ไปดูนะครับว่านี่
ค่ะ
กับทหารที่เขาใส่ชุดลายพรางเต็มยศพร้อมปฏิบัติการเป็นอย่างไร
อ๋อ
นี่นะฮะเหมือนกันไหมครับ
ค่ะ คุณผู้ชมพิจารณา
ไม่ใช่ AI นะฮะ
ค่ะ
ภาพนี้เอามาจากภาพนิ่งที่พวกคุณชอบถ่ายกันพวก คุณติดโซเชียล
Photo Hunt นี่คือ Photo Hunt เหรอคะจับผิดภาพเหรอพี่หนุ่ม เหมือนทุกเป๊ะเหมือนทุกจุดนะคะ
นี่นะฮะ เหมือนยันจมูกอะ เหมือนยันติ่งหู
ร่องน้ำหมากด้วย ค่ะ
นี่นะฮะแล้วคุณจะแถไปยังไงก็งงนะครับพูดไปเรื่อยคือข้อมูลทั้งหมดที่ได้เนี่ยไม่ได้มาจากทหารไทยนะฮะ
ค่ะ
ทหารไทยเราจะข้ามไปฝั่งคุณเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติการตรงนั้นได้ยังไง
ค่ะ
นะฮะแค่ เผชิญอยู่ที่ช่องอานม้าคุณยังดันหน้าดันหลังยังคึ่มๆกันอยู่นะฮะมันก็มาจากคลิปของพวกคุณเองทั้งนั้นแหละ
ชอบทำคอนเทนต์
ชอบทำคอนเทนต์ติดโซเชียล
ต้องถ่าย
คือระหว่างจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์กับทหารนี่ยังไม่รู้จะทำหน้าที่อะไร
ถ่ายทุกอย่างจริงๆก็ถือว่าเป็นข้อดีนะพอไทยเราเก็บได้มันเป็นหลักฐานไงพี่หนุ่ม
ถ่ายทุกอย่าง เหรอ อ๋อใช่ใช่ใช่
มันเป็นหลักฐานชิ้น ที่มีประโยชน์มาต่อจิ๊กซอว์กันก็จะเห็นพฤติกรรมของทางฝั่งกัมพูชาด้วยนะคะ
ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ